สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีด จาก WBK นะครับผม เป็นมีดฝากขายนะ เอามา ทำอะไร เอามารีวิวนะครับ แล้วก็ นั่นแหละขายนะครับผมอ่ะมาดูสภาพใบกันก่อนนะ ผม ยังไม่ได้สอบถามข้อมูลจากเจ้าของมีดมากนะครับผม แต่ดูคร่าวๆเนี่ย ผมก็ ยังไม่เห็นร่องรอยการใช้งาน นะครับ ของมีดเล่มนี้สักเท่าไหร่นะครับผม เพื่อนๆลองดูนะ จากใบจากอะไรนะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับ กาดเกิดก็ยังดูดีอยู่นะครับ นี่ผมจริงๆมันมามันดำปีมาเลยนะ ผมมาเช็ด วีนอลให้นะครับผมมันก็เงาขึ้นมา เช็ดหน่อยเดียวไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผม ส่วนตัวด้ามถามว่ามีรอยแตกรอยร้าวไหมก็ไม่มีนะ งาน WBK อาจจะมีรอยตรงนี้เหมือนกับรอยกดทับตอนเก็บนะครับผม เห็นไหมครับ งาน WBK นะครับผมพี่หมูนะเมืองตรังนะครับผม แกทำด้ามทำอะไรเนี่ย ผมว่างานแกเนียนและประณีตมากดูลายไม้นะครับผมเป็นลายตามยาวนะครับ คือมันมีผลเรื่องความเหนียวความอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดคนที่เป็นงานเป็นช่างไม้ช่างอะไรเนี่ยเขาจะรู้นะครับผม ก็ มาดูกันดูเดี๋ยวลองเช็คคมซิว่าคมเป็นยังไงนะครับก็ยังไม่ได้แจ้งราคานะ เท่าไหร่นะเจ้าของเขาบอกว่าเขาได้มา 5,500 นะครับ เสนอ 4,500 บาทก่อนรวมส่งนะครับผมต่อรองได้ มีดซองนะครับ รวมส่งต่อรองได้นะครับผม ก็ ดูนะครับก็ยังกริบดีอยู่นะ ก็ไม่แน่ใจว่าผ่านการใช้งานมาแล้วหรือยังนะครับผมแต่ก็โอเค เป็นที่ฝีมือคนกรีดนะครับผม โอเคนะครับผมยังดีอยู่ยังเนียนอยู่นะครับ อาจจะไม่เนียนมากนะครับ แต่ก็ถือว่ายังคมอยู่นะครับ มาดูน้ำหนักมีดกันนะ ไปไวๆนะ เพราะว่าฝนมานะครับผม น้ำหนักมีดนะครับ544 กรัมนะครับ รวมซองไข่เด็กนะครับ เข้าไปอีก เป็น703 กรัมนะครับผม703 กรัมนะ ความยาวใบผมว่าน่าจะ10 นิ้วนะ10 นิ้วพอดีนะครับผม ส่วนตัวด้าม 6 นิ้วนะครับ ท้องใบ ประมาณ2 นิ้ว 2 หุนนะครับผม ช่างเนี่ยนะครับ ช่างพี่หมูเนี่ยนะ เวลาแกขายนะครับผมพูดตามเวลาแกขายนะ แกจะโฆษณาว่า เหล็กที่แกใช้เนี่ยเป็นเหล็ก L6 นะครับผม เดี๋ยวนะ หน่วยมิล อ่ะ แต่ผม มันเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเหล็กเทียบเหล็ก L6 นะครับ คำว่าเหล็กเทียบเหล็ก L6 เนี่ยมันอาจจะเป็นเหล็กเบอร์อื่นแต่ว่าคุณสมบัติมันเท่ากับเหล็ก L6 นะ ข้อมูลลึกๆลองสอบถามพี่แกดูอีกทีหนึ่งนะครับผม 4.6 มิลนะครับ แต่ผมก็พูดตามหน้าเพจของแกนะ 4.9 4. ประมาณ 5 มิลนะครับผม ลักษณะคมนะครับ เป็นคมแบบ saber นะครับผม saber ก็คือปาดมาประมาณเกือบครึ่งใบนะครับแล้วก็ปาดลงนะครับ ก็ ถือว่า ใช้งานเหรอผมเคยใช้มีดไอ้เนี่ยตรงนี้ของแกนะครับผมเรื่องความเหนียวเนี่ยดีเลยนะครับแต่ว่า ด้วยความว่าใบเนี่ยมันตรงนี้มันค่อนข้างบางนะครับผมเวลางานเจอไม้แข็งๆนะเวลาเพื่อนๆฟันนะอยู่ที่เทคนิคนะครับถ้าฟันปุ๊บแล้วบิดข้อมือนะผมเคยนะบิดข้อมือนะครับผมบางทีมีดเนี่ยอาจจะเสียทรงไปนิดนึงนะครับผมสาเหตุคือฟันปุ๊บแล้วก็งัดขึ้นตรงๆแบบนี้จะไม่มีปัญหาคือมันเป็นเทคนิคตอนนั้นผมยังใช้มีดยอมรับว่า ยังใช้มีดไม่ค่อยเก่งนะครับผม แล้วก็เอามีดไปใช้ฟันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตะบี้ตะบัน พอหมดแรงก็บิดก็งัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ เสียของนะ ของบางอย่างนะครับถ้าเราใช้ไม่เป็นมันก็จะประมาณอย่างนี้นะครับผม ก็โดยรวมก็ผมว่ามันก็โอเคนะยังดูสมบูรณ์ดีอยู่นะครับผม อ่ะมาดูซองไข่เด็กนะ ซองแกก็ทำมาแน่นหนาดีนะครับตรงนี้มีการเจาะรูนะครับระบายความชื้น นะครับ ระบายความชื้นซองไข่เด็กแน่นหนาดีอ่ะผมลองให้ดู เนี่ยนะครับฟังเสียงดังแก๊กเลยนะ ด้ามที่แกทำมานะครับน่าจะเป็นไม้พยูงนะ ตรงนี้นะครับมีการต่อ เขาน่าจะเขากวางนะ คืองานพี่หมูเนี่ยผมชอบงานด้ามแกมากเลยนะครับเนียน เนียนทุกเล่มที่ผมเคยจับมาเลยนะครับ ซองก็ดูดีนะดูดีเลยนะครับผม โอ้ยฝนมาแล้วต้องเลิกแล้วนะรีวิวได้ไม่กี่เล่มเองนะครับผมต้องเก็บด่วน ก็ จบเลยแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักทายมานะครับงานพี่หมูเมืองตรังนะครับเป็นมีดฝากขายนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีนะมีดซองนะครับผม ของดีแหละบอกเลยนะผมเคยใช้ของแกหลายเล่มนะครับผมยิ่งถ้าเป็นพาลังนะโคตรดีฟันโคตรดีเลยนะครับผม แต่ว่าผมก็ปล่อยออกนะครับธรรมดานะผมก็เวียนไปเอาของช่างท่านอื่นมานะครับ ไม่งั้นก็จมหมายถึงว่าเงินจมนะหมดไปเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมเก็บแล้วไม่ไหวคือ ฝนมานะนี่ผมเช็ดทำความสะอาด ดูว่าเป็นยังไง โอเคยังเนียนอยู่นะครับอ่ะ สรุปนะครับผม ใบมีด10นิ้วด้าม6นิ้วความหนา โดยประมาณ5มิลนะครับผมมันจะ 4.7 4.9 นะครับผม ความกว้างท้องใบ 2.2 นิ้วนะครับผม ซองไข่เด็กหนาแข็งแรงนะครับผมคลิปหนีบก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับยังล็อกได้นะครับผม โดยรวมก็ มีดเล่มนี้ก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ